โดนนวิทย์นภัสผมได้ยี่สกใหญ่อีกแล้ว เจิมลำใหม่แล้วครับหนุมานทำงานแล้ว ครับผมนภัสครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมวันนี้วันหยุดอีกแล้วนะครับก็พากันออกมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็นัดกับนภัสกับนวิทย์นะครับผม เอ่อไปที่ราชสารมาค้าราชสารนะครับ นัดกับนภัสแล้วก็นวิทย์เดี๋ยวยังไงตามกันดูนะครับว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่าครับวันนี้มากับคู่กายลำใหม่นะครับผม นี่ หนุมานครับผม ดูที่ว่าวันนี้จะเปิดตาปืนสำเร็จหรือเปล่า หนุมานชัก เจ็ดสิบห้าครับผม ครับผมเดี๋ยวยังไงติดตามดูนะครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่าครับไปกันเลยดีกว่าครับผมจวด ไป สวัสดีครับวันนี้ก็นัดนภัสนะครับผมตอนนี้เจอนภัสแล้วนะครับผม ครับผมนภัสครับ สวัสดีครับ นี่นภัสอยู่นี่ครับผมครับมาเจอตอนเที่ยงพอดีนะครับเดี๋ยวทานข้าวกันนี่นภัสเดินเสบียงมาเยอะแยะเลยครับผมจะได้มีแรงลุยต่อเอาแถวนี้แหล้วครับวันนี้ร้อนนะครับไม่รู้ไปไหนนี่ร่มเยอะครับหมายก็ คลองสูบน้ำเข้านานะครับโอเคครับผม สวัสดีครับวันนี้ออกหมายนะครับผมพอดี มาเจอ สายเดียวกันนะครับหนุมาน ครับผมพี่คนนึงอยู่นู่นครับนี่ท้ายสองเดียวกันเลย
ครับ
ครับผมฟุกครับวันนี้ <laughs> วิ่งไปวิ่งมามาเจอลืมดูปืนครับทรงเดียวกันครับยืนคู่กันตั้งนาน โอเคครับลุยต่อครับเผื่อมีแต้มครับเห็นก็เฝ้าอยู่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ มีทางโน้นเฝ้าอยู่ ฉมวกนะครับฝั่งโน้น รอลุ้นดูครับผม
ยี่สกใหญ่ครับยี่สกใหญ่ ขึ้นอยู่ตรงหน้าครับ เล็ง ยิง ปัดโทไม่โดน ไม่โดนไม่โดนเปลี่ยนลูกดอกครับเปลี่ยนลูกดอกดอกอยู่ไหนดอกอยู่ไหนดอกอยู่ไหน ใครใครใครเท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  ดอกไหนนะดอกดอกไหนไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผูกยางผูกยางกันครับผูกยาง โอ้โหพันกันโอ้จะผูกได้ไหมมันเนี่ย โอ้จะพันพันกันโอ้ โอ้ยปามไปอย่างวะเนี่ย จะผูกได้ไหมเนี่ย มือก็สั่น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 ครับสั่นโอ้ยยิงไม่โดน สั่นสั่นสั่นจะได้ไหมเนี่ยโอ้ปาไปยังวะ ผูกผูก ได้ยังได้แล้วได้แล้วใส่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 ปืนใส่ปืนครับสั่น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 หน่อยๆนะครับ อืม อยู่ใส่ผิดรางโอ้ยดันลงล็อกวับวับเป๊ะอืมเข้าแล้ว วับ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 มนกระสวยวับซัดเข้าไปเดี๋ยวไปดักข้างหน้านะครับดักข้างหน้าปากท่อนู่นนะ เผื่อจะอยู่นั่นนะครับ เดินไปดีปากท่อนะครับ ยิงไม่โดนยี่สกใหญ่เท่าหมอนยิงไม่โดน ตายแล้วเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ขึ้นยางก่อนก่อนจะลงไป ฟาบ ครับผม เดี๋ยวเดินลงไปนะครับ จะมีตัวไหมเนี่ย มันจะอยู่เปล่า ไม่มันตื่นไปแล้วเหรอ ดูนะครับ หายแล้วไปไหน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 แล้วอ่ะ อืมอุ้ยอยู่ปลายไม้นู่นครับ ยิง
โดน โดนครับ โดน ยี่สก โดนครับโดน โดน นัดแรกไม่โดน นัดสองโดนนะครับ โดนนะครับ โอ้ โดนนะครับยี่สก โอ้ โดนนะครับ นัดแรกไม่โดน นัดสองโดนนะครับโอ้ ยี่สกใหญ่ครับผมโอ้ โอ้ ยี่สกใหญ่ครับโอ้ วันละคักเลย โอ้โอ้ ยี่สกใหญ่ครับโอ้ โอ้ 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 ยี่สกใหญ่ครับผม โอ้ที่นาเขาแทง แทงตอนกลางวันไม่ได้ครับ เนี่ยรอยแผลก็แทง โอ้ ใหญ่ครับผม โอ้ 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 ขึ้นมาอยู่เนี่ยครับ โอ้ ไข่ด้วย โอ้ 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 นวิทย์นภัสผมได้ยี่สกใหญ่อีกแล้ว โอ้ ยังใหญ่เลยครับผม ป๊าดยี่สกใหญ่ โอ้โห นี่ไม่ต่ำกว่าห้าครับเนี่ย โอ้ สุดยอดครับผม ยี่สกใหญ่ โอ้ หมานนะครับ โอ้
สวัสดีครับยิงปลาเมื่อกี้ตัวใหญ่ครับผม โอ้ได้แต่เกล็ด นี่ เกล็ดเท่านี้ครับ พอกเจ็ดเซน โอ้ยปลาจะใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ย โอ้ได้แต่เกล็ดเสียดายมากครับผม พอกเจ็ดเซนครับผม โอ้ได้แต่เกล็ดตายแล้ว โอ้ ตายแล้วเอาเนี่ยอะไร เอา ปลาอยู่นี่ครับเนี่ย โอ้โห ยังใหญ่เลยครับ ปลาอยู่เนี่ยโดนนะครับเนี่ย โอ้โห ยังใหญ่เลยครับผมโอ้สายล่าเซาะกราวเยี่ยมครับผมสุดยอดครับผม เจิมลำใหม่แล้วครับหนุมานทำงานแล้ว หนุมานทำงานแล้วครับผมโอ้โห จุดจวด
ยี่สกใหญ่ มาแล้วครับ หนุมานทำงานแล้วครับผม สายล่าเซราะกราว หวานเจี๊ยบ โอ้ ยังใหญ่ครับผม โห หนุมานทำงานแล้วครับผม โอ้โห ห้าโลเอาไม่อยู่นะครับตัวนี้ หวานเจี๊ยบ
เอาละครับ โดนครับแต้มแรกก็มาครับจากที่ยิงพลาดไป เปิดตาสำเร็จครับผม แต้มแรก ช่อนครับ ช่อนป๊อก ช่อนป๊อก <laughs> เก็บไว้ก่อนครับ ไม่มีแต้ม นี่ครับช่อนครับผม โดนกลางหัว เรียบร้อยครับผมเก็บไปหนึ่งแต้มครับผมไปไปต่อครับผม แต้มที่สองครับช่อนป๊อก วันนี้ วันนี้ตกเด็ก นะครับ ตัวใหญ่ยิงไม่โดนครับยิงโดนในตัวเล็กเนี่ย เข้าหัวป๊อกแป๊กเลย ครับผม
สวัสดีครับครับวันนี้ก็เย็นแล้วนะครับกลับถึงที่พักแล้วนะครับผมนี่ก็มาส่งผลงานกันนะครับ มามืดเลยครับผม ไปส่งผลงานกันครับ ก็ ช้อนป๊อกครับผม ช้อนป๊อกหนึ่ง ช้อนป๊อกสอง โทฟี่เลยไหมครับวันนี้เปิดตา หนุมานนะครับ เปิดตา เป็นยี่สกนะครับ อืม ยี่สกใหญ่ครับผม สามแต้มครับวันนี้ครับผม ยังไงก็ฝากช่องสายล่าเซราะกราวด้วยนะครับจะมีผลงานก็จะลงให้ชมเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับได้ส่งผลงานก็ดีใจแล้วครับผมโอเคครับตามกันคลิปหน้านะครับผมครับผม บ๊ายบาย เยี่ยม สวัสดีครับ